7 ชั่วโมงกับการเดินทางไปเฉิงตู ยาวนานกว่าเมื่อวานอีก ไก่ทอด มันคือห้องแล้วให้ดูวิวนะ อีราเชมาเซ อิราเชมาเซเนี่ย แม่มีลมด้วยโอ้โหเท่ว่ะรถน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 ะรถหลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังเราต้องวุ่นวายกับทางรถเนี่ย ต้องระวังมอไซค์ระวังเลนซ้ายเลนขวามั่วซั่ว นี่ดูนี่ดิสวยเปล่า เมืองเขาเป็นสีทองหมดเลยนะทุกคนแต่อาจจะต้องมากลางวัน น้อยถ้าจะเห็นวิวกลางคืนอาจจะต้องเป็นเย็นๆแล้วก็จะมีแต่ขี้บุหรี่ ทุกคนมึงอยู่ในเฟรมี่มาร์ทมึงเจอภาษาไทย ต้มยำกุ้ง สวัสดีคลิปใหม่ เหมือนกำลังรอซื้อไส้กรอกอะไรไม่รู้10 หยวนซื้อเอาอันนึง ก่อนไปเจอพ่อใหญ่ลีหิวอะลองท้อง ก่อนจะซื้อต้องมาแลกแลกเราต้องแลกบัตร จู้ อ๋อ2 อัน 10 หยวน
2 อัน 20 หยวน
อ๋อเซียเซียมันมีหม่าล่าด้วย วานจูตี้ ปัง เผ็ด
Thank you.
เผ็ดมาก เมื่อกำลังกินไส้กรอกแต่เดาว่าเมื่อเป็นคนไม่กินเนื้ออุ้ยตรงนี้สวยจัง เมื่อเป็นคนไม่กินเนื้อแต่เมื่อเดาว่าถือว่าเราไม่รู้เรากินไปแล้วเป็นเนื้อจามารี 100% เมื่อบอกเลย 100% เนี่ยแล้วเผ็ดมากมันจิ้มหม่าล่า เผ็ด อร่อย ถือว่าที่เคยพูดไว้ว่าเมื่อจะไม่กินเนื้อ จนกว่าจะบวชแปลว่าเราไม่รู้ เผ็ดเด้อ จุดใจสู่ว่าเซวโซเยไฮฮะ เชื่อไหมเนื้อ 100% แต่เราถือว่าเมื่อไม่รู้แล้วกันนะ อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก มากมากอ่ะ2 อันอันละ10 หยวน10 หยวนก็50 บาท2 อันก็100น้ำ5 หยวน อร่อยจังวะ แต่แม่จิ้มไม่อร่อยอ่ะ อร่อย ถึง แล้วโอ้ย โอ้ย I love that very very much กำลังออกไปหาพ่อใหญ่ลีตีกองประชุม ช้อปปิ้ง 88 หยวน I love that I love that I love that นี่สิถึงจะเหมาะกับเรา คลิปนี้เหมืองจะพากลับไปดูที่พักที่เฉิงตูครับ ที่พักอันเนี้ย2 วันสุดท้ายเหมืองจะเป็นคนเลือกเองบ๊ายบายตากูปิงชวน ตากูอะไรนะตากูกาเชีย ตากูกาเชีย ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกาเดี๋ยวมึงให้ดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ 9 แล้ว หมดโปร คือเนื้อย่าง นั่นน่ะเนื้อจามารีอ่ะ
Road, we have a rest. The service have the supermarket. You can buy something eat.
โอ้แสง สวย
Okay.
Little eat.
Yes.
โอเค
Thank you.
บ๊ายบาย ครับ7 ชั่วโมงกับการเดินทางไปเฉิงตู ยาวนานกว่าเมื่อวานอีก น่าจะประมาณ4 ทุ่มปะ4 ทุ่มแบบยาวยิงยาว มันก็ถอดเสื้อแล้วมันร้อน เสื้อเพื่อนซื้อให้เพื่อนเพื่อนแบบปอเป็นคนซื้อเสื้อตัวนี้ให้ตอนสมัยเรียน มหาลัย
This road just.
พี่แล้ว ยาว ยาว นี่ฮาว เยอะมาก เยอะมากๆ อันนี้อยู่บนทางด่วนแล้วเป็นทางด่วนของเขา
我有很多相机，但有一个问题就是拍照不好。
ดูวิวห้องน้ำนะ ลมอ่ะ คือสักแต่จะตดจะพูดจะปาดจะปีดจะโป๊ดจะเป็ด
Thailand. That's for strong.
M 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 K S
M
D.
มีน้ำท่วมด้วยเว้ย พี่ว่ามีแต่สิ่งสวยงาม ไม่เขามีเอาแบบพระกูก็คิดว่าพระ จ็อกกิ้งแล้วกันอะ ระหว่างรอพ่อใหญ่เข้าห้องน้ำอ๋อเขามีน้ำฟรีให้กดด้วยนะ เราไม่กดบ้างเหรอ พ่อใหญ่ไปกดน้ำฟรี หูมันหนาวมากเลยเนี่ย กี่องค์อะ
สี่
สี่ ไปจริงๆแหละ 20 minutes 20 70แหวะทานอาหารวิวทานข้าวคือสดจึงเหมือนอเวนิวบ้านเรานั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นอะที่ไปบางแสนอเวนิวอะ ลงมาคือลมตีหน้าบุ๊บ โอ้ยหนาวนี่อุ่นปะอุ่น แล้วเขามีของอะไรขายด้วย49หยวน ของเด็กเล่น นั่นนี่น่ารัก ชอบอะไรแบบนี้มากเลย เปรี้ยวแน่เลย แนวไปกินดีกว่า ให้วะ8 หยวนเกิน40 48มันกินสิ่งนี้ KFC ว้า ได้มาแล้วไก่ KFC 12 หยวน 60 บาทอันละ มันเลือกอยู่ร้านเดียวคนก็เลยแวะไป ไก่ทอด รสชาติไงไก่ทอดหม่าล่าอร่อย เนี่ย ตอนแรกมันคิดว่ามันจะกระด้างแต่เป็ดอะรู้เลยว่ากระด้างแน่นอน
ตัวขอยืมวางให้หน่อย จะได้ไปทิ้ง
ได้ สีเลอะเทอะมากตอนเนี้ย เป็นไง ได้ปะ
พอไปตั้งหนีได้
อร่อยเลย ไม่อยากกินชาบูจริงๆนะ นี่ไม่เต็มค่าไอ้เมิร์ฟซื้อ เนื้อเหรอ
นิ่งมาก
มาม่า มาม่าเนี่ยก็บ่ฮู้
ประมาณ ซึมน้ำด้วย
เราจะอิ่มพอเอ้ยไม่อิ่มพอ
อร่อยปะ
อะไรได้ มันอิ่มแล้วมันกินไก่เมิร์ฟด้วยชิ้นนึง แล้วก็โดนไล่มาจากตรงนู้นเขาไม่ให้นั่งกิน ไปมึงเด้อเอ้ย เป๊ปซี่นะเนี่ย เย็น เย็นได้ยินเสียงเด็กร้องปะ ไปต่อแล้ว ลาแล้วพ่อใหญ่
โอเคโอเคโอเค โอเค
บ๊ายบาย
Nice to meet you.
<laughs> ถึงแล้วโรงแรมครับผม ถึงแล้ว
One, two, D and อืม
yes
โอเค อืมจะเอาอาหารเช้าไหม
พรุ่งนี้เราไป
อ่า
ไวสุดกี่โมง
how much 28หยวนต่อคนคนละเท่าไหร่เนาะ
มาสิ
เท่าไหร่นะ
5 40 9 1 5 2 10 140 กว่า
เอาไหมก็หาอาหารเช้าแล้วกินเลยไหม
ไวสุดกี่โมง อาหารเช้าตอนกี่โมงครับ
几点吃早餐？
早上7点半到10点半用餐时间，早餐厅在14楼用餐，到时候您直接给阿姨报房间号码就可以了。
อืม
7:30
ก็ถ้ากิน breakfast ถ้ากิน
ไม่ทันเหรอ
breakfast พรุ่งนี้แล้วก็ไปเมแพนด้าไหม
8 โมงเหรอ
เออหรือว่าเราจะไปหากินเอง
ไม่หากินเอง
โอเค
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมออกไปหากินข้างนอกก็ได้ครับ
那没关系，我可以出去吃饭。
โอเค
โอเค thank you
您可以加一个我们
อืม
的微信，有任何事情
อ๋อ
联系我们就可以了。
เปิดนี่ปะ
นี่มัน Wi-Fi
อ่ะแล้วทำไมเข้าได้อะแล้วทำไมเราเข้าไม่ได้อะ
ไม่ได้เราเข้าเราก็เข้าไม่ได้อีกหรอก มังถึงห้องแล้ว ให้ดูวิวนะ นี่สะพานนู้นปะหรือว่าจะไปสะพานตรงนู้น แล้วก็ไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้เห็นปะ โน่น นู้นก็แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้คือวันอาทิตย์คน หยุดเหมือนถนนข้าวสารบ้านเรานั่นแหละเตียงครับ แล้วก็มีตรงนี้ ญี่ปุ่นสไตล์ อันนี้มึงเลือกเองนะเนี่ย ต้องดูรูปเอา นางยอ อิราเชมาเซ อิราเชมาเซเนี่ย น่ารักปะที่นี่ห้องนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี วิว เป็นแบบนี้ น่าจะอยู่ที่นี่2 คืนมั้ง เวอร์นะ โทรศัพท์มึงอยู่ไหนวะ ทีวีที่ต้องเสียเงินในการใช้งาน เสร็จแล้ว wait a minute ขอเวลา เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ล้างหน้าล้างตาเช็ดหน้าก่อน เดี๋ยวเมืองจะพาลงไปข้างล่างนะ วิวเวอร์ปะอันนี้เปิดใช่ไหมอะ มันน่าจะเป็นซันรูฟเนาะ
น่าจะเปิดได้
แบบ auto อะให้มันขึ้นมา ห้องนี้ดีสุดตั้งแต่เมืองพักมาแล้ว ก็คือพักที่นี่2 คืนใช่ปะ ที่โรงแรม Hidden House มี rooftop ข้างบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะ เป็นสภาพก่อน Wait a minute กับวิว ปึ้ง ลบให้ดู วิวของเฉิงตูสะพานอะไรวะเขาเรียกว่าสะพานอะไรเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวมึงบอกให้ฟังเดี๋ยวจะไปเนี่ย มันเป็นสะพานที่เขาแสดงไฟ แล้วที่น้ำอ่ะ มันจะเป็นไฟน้ำเป็นสีเขียวๆโรงแรมนี้ชื่อว่า Hidden House ในแอป trip.com บอกว่าเป็นโรงแรม4ดาวครับผม มีเลือดในโพรงจมูกเล็กน้อย เสร็จแล้ว ขี้แล้ว รอสะบุ้งก่อน มีไฟนี่ด้วยเปิดไงเนี่ย อ๋อ มันต้องนี่ กำลังสงสัยว่าทำไมคีย์การ์ดติ๊กไม่ได้ เอาคีย์การ์ดซ่อนมา เอาซ่อนมา ปึ๊บ
กลับด้าน วักเด็กอัน
ไปถามเขาเถอะ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ ไปดิ ขึ้นลิฟต์ก่อน ดูนะ คนปะ อ๋อ มีชั้น rooftop ด้วย ว่าฝนตก จริงเหรอ นี่ rooftop Rooftop มีแค่นั้นแหละ เวอร์ปะ เวอร์ เวอร์ เป็นเวอร์ อ๋อ ต้องเช้า อะไรอ่ะ ห้ามกระโดดลงไป ใครจะกระโดดวะ แต่ไม่เห็นหน้าเมืองหรือมาไฟมา ไฟอยู่ในห้อง ใช้แฟลชไปก่อนนี่ ไป เดี๋ยวลงไปถามที่ reception ว่าทำไมประตูฉันเปิดไม่ได้ กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กแม่มีลมด้วยโอ้โหเท่ว่ะรถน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 ะรถหลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังเราต้องวุ่นวายกับทางรถเนี่ย ต้องระวังมอไซค์ระวังเลนซ้ายเลนขวามั่วซั่ว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกระพริบสิ เมื่อกี้ยังกับศาลพระภูมิเด อันนี้ล้มเขาให้ยืมฟรีนะครับ ฝนลงเม็ด แสดงว่าเราก็ได้รับอากาศทุกแบบทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนจบครบที่จีนที่เฉิงตู
ครบหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะไปดู
<laughs> นี่ดูนี่ดิสวยเปล่า เมืองเขาเป็นสีทองหมดเลยนะทุกคน มันเป็นตึกอะไรก็บ่โหถ้าเป็นสแกนก็คือลงห้องน้ำโรงแรมหรืออะไรเปล่า ก็เหมือนบ้านเราที่มีวัดมีพระราชวังอยู่ริมถนนอ่ะคล้ายๆกัน
เหมือนดูดิ มีคนเต้น
อาโกโก้บอ ทุกคนดูริมวิวแม่น้ำวิวแม่น้ำ สวยปะ เลี้ยวขวา แต่อาจจะต้องมากลางวันน้อยถ้าจะเห็นวิว กลางคืนอาจจะต้องเป็นเย็นๆแล้วก็จะมีแต่ขี้บุหรี่ เหนื่อย นี่ วิวแม่น้ำลำคลอง
แล้วแม่ง แต่ประเด็นคือเหมืองเราว่าเราจะข้ามไปไม่ได้นะ
อ๋อชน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 ได้แล้วร้านหลังจากเดินมาประมาณหลายนาทีเหมือนกันชื่อร้านอะไรจะแปลดู ถ้าคุณต้องการบะหมี่ทั่ว บะหมี่ทั่วเว้ย ชื่อร้านบะหมี่ทั่วเดี๋ยวลองดูนี่กันโลเมนูกัน มาแล้ว มึงแปลว่าบะหมี่หมูแพนด้าแห้งอะไรไม่รู้เมื่อกินบะหมี่ตุ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรของกันนะพอเส้นเหมือนกัน ถูกชิบหายเลยชานเบลเลอร์บัตเตอร์บัตเตอร์ ถูกแบบนี้ป่ะที่ต้องการหรอ อร่อยอ่ะ แค่เนี้ย เข้าใจไหมแค่เนี้ยไม่ต้องไป
สองถ้วย150
จานเบลเลอร์บัตเตอร์จาน อร่อย แต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีช้อน ส่วนเมื่อก็คือตาแดงเมื่อคนไปกินเหล้ามา เมื่อมาอัปเดตตอนนี้ชาลินมาก บ้านเราเมื่อไม่เคยกินชาลิ้นเลย ใช่ไหม ไปกินมาล่ามา
หมาบ้านเราหมาล่ามันไม่ใช่หมาล่าแก
เออ
มันเป็นหมาล่า หมาล่าปรีนะ
อันนี้ชาคำแรกแหละ รู้สึกแหละ
เพราะเนื้อตุ๋นแบบก็ตุ๋นดีมาก
ก็ชื่อเมนูว่า หน่อไม้ไผ่แพนด้าหมูแห้ง <sighs> ในสายฝนอีกแล้ว หนาว โซเซิร์ชก่อนใช่บอ ใช่บอทางเนี้ย
Family นั่นไง
เห็นแล้วเหรอ
นั่นไง
ไม่อ๋อเอออ๋อ
เราจำทางได้
ไม่ต้องพลาดไปนะ
เออ
มันจะมาฟงเฟงฟงเฟงฟงเฟงใส่เราอีก กูลมแรงมึงเชื่อมึงอย่างว่าพายุ มึงบอกว่าพายุมันเข้า มึงออกมาจากร้านแล้วอร่อยมากแล้วก็มันเป็นหม่าล่ามันไม่เหมือนที่ไทยหม่าล่าไทยคือเผ็ดเว้ยเผ็ด แล้วมันก็แซ่บเผ็ดเผ็ดอย่างเดียวถ้าในความรู้สึกอะที่มึงเคยกินอะเผ็ดอย่างเดียวที่นี่คือไม่ได้เผ็ดมาก แต่แซ่บลิ้น เข้าใจปะเป็นเผ็ดน้อยๆแต่อุ้ยมันน่ากินว่ะ กำลังจะไปแฟมิลี่มาร์ทหาเครื่องดื่มสักกระป๋องหนึ่ง เพื่อรับฝันดีราตรีสวัสดิ์รถซ้ายรถขวาอะไรมันปวดหัวหมด ทุกคนมึงอยู่ในแฟมิลี่มาร์ทมึงเจอภาษาไทย ต้มยำกุ้ง
เกี๊ยวเคียวว่ะ
เจ้าทะเลแกงเขียวหวานอันนี้ก็ต้มยำน้ำข้น <laughs> ไอ้ม็อบดีใจเลย ถึงห้องแล้วเหมือนกำลังจะแช่เท้า ด้วยคืออะไรนะใบชาเหรอน่าจะใบชาแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มมานิดหน่อยถูกมากอ่ะกระป๋องละ40 บาทถูกเกิน ร้อนไปปะ เย็นหน่อย ไปค่อย นี่ เอาตั้งไว้ใต้นี้ ร้อน ร้อนเลยอะน้ำร้อนอะ อ๋อแต่ถ้าส้นลงอะ เนี่ยมันค่อยเป็นไรเนาะต้องถ้า วันนี้ เมืองซื้อ แต่จะให้ฟังแต่เสียงนะ มันเป็นของญี่ปุ่นของจีนนี่แหละ แต่มันก็เราก็รู้จักชื่อมันนี่แหละ45 หยวนไม่40 หยวนกับ45 หยวน ปุ๊บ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 ฟังเสียงนะ ไม่เสียงเหมือนกินมาม่าต้มยำอยู่ คิดถึงอาหารไทย เนี่ย แกะไม่ได้อ่ะ อ๋อ ฟังนะ นี่ เยี่ยม อ๋อ มีถั่วนี่ว่า เอาเท้าลงก่อน ส้นเท้า เพราะมันจะร้อน ร้อนปะลองเอาหน้าเท้าลงดิ มันจะร้อนจัด ตอนแรกหมอส้นนี่ก่อน เนี่ยที่ซื้อมาอันนั้นเรียกว่าอะไรวะอเวนิวอะอเวนิวตามข้างทางที่พ่อใหญ่ลีพาไปแวะมา กินมาล่า มันน่าจะถั่วปากอาปะชิมปะ มันเป็นรสเครื่องเทศของประเทศเขาอะเท่าไหร่วะ30 บาทกินมันชาบูอะมันเครื่องเทศอะไรไม่รู้อะ เอากินกันนี้อ่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วอย่างสมบูรณ์แบบกับการไปคลิปที่แล้วกับการไปต้ากู่ปิงชวนคลิปที่แล้วนะครับลงแล้วไปดูได้คลิปนี้ก็เป็นการเดินทางกลับมาแล้วก็แวะนั่นแวะนี่มาที่ในตัวเมือง เฉินดูมันใช้ตัวดีต้องเฉินดู ก็จะอยู่เมืองก็จะอยู่ในอีก1วันคือพรุ่งนี้1วันแล้วก็กลับวันที่19พฤศจิกายนครับ ก่อนลามึงให้ดูวิวมันเป็นวิวเมืองอะเมืองนี้มันเป็นเมืองที่เหมือนแบบว่าเมืองที่เจริญแล้วไอ้ไฟตรงโน้นนะที่มึงเดินไปมามันคือร้านเหล้าหมดเลยนะ ถ้าให้เปรียบก็คือ Walking Street พัทยาถนนข้าวสารอะไรเงี้ย ห้องที่นี่เท่าไหร่นะมันเป็นโรงแรม4ดาวโรงแรมที่นี่คือละ 2,400 บาท Hidden เหรอ Hidden House Hidden House อะไรไม่รู้สักอย่างครับอยู่ใกล้ๆ ISF ก็ใกล้นะโซนสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายคลิปหน้าเหมือนจะพาไปดูหมีแพนด้าถ้าเจอนะ